ค่ะดิฉันภัทรวดีอมรเวชนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกคุณภาพกันนะคะ เป็นข้าวที่เราเก็บไว้เอง เราจะคัดแบบมีคุณภาพแบบว่าข้าวที่สมบูรณ์ 100% เลยนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1 ไข่ไก่ 2 เกลือแกง และก็ 3 น้ำเปล่า อันนี้เรามาดูนะคะว่าไข่ไก่ลงไปในน้ำเปล่าธรรมดาจะเป็นแบบนี้ จึ้งมันจะจมลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเกลือแกงเนี่ยละลายไปในน้ำเปล่านะคะ ส่วนว่าเราจะใส่แค่ไหนถึงจะรู้ว่ามันเค็มพอดี เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าไข่ไก่มันลอยแปลว่าเกลือเค็มพอดีนะคะ แล้วก็ทำการละลายน้ำเกลือ ก็จะใช้เวลานานอยู่นะกว่าเกลือจะละลายอ่ะ หยุดได้อยู่ปะล่ะ จากการสัมผัสผิวน้ำแล้วรู้เลยว่าเกลือน่าจะไม่พอ เพราะไม่แสบ
ก็คือประมาณทดสอบว่า
เราอยากจะรู้ว่า
ผิวหนังเราแสบยัง
เราต้องการความเค็มที่เค็มมากๆ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าความเค็มพอดี เราก็ใช้ไข่ไก่เนี่ยเป็นการทดสอบความเค็ม เพราะว่าถ้าน้ำเค็มมากๆไข่ไก่จะลอยขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าไข่ไก่ยังไม่ลอยแปลว่ามันยังเค็มไม่พอ เราก็ใส่เกลือให้จนกว่าไข่ไก่จะลอยน้ำ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ ไข่มันจะจมลงไปเนาะ ถ้าน้ำธรรมดาที่ไม่ได้มีความเค็ม นี่นะ น้ำมันไม่นิ่งแป๊บนึงนะ แปลว่ามันยัง ไม่เค็มพอ เกลือก็ยังละลายเลย โอ้โห แล้วเราอาบน้ำแล้วด้วยนะเนี่ย ฮะ ไม่เน่าแน่รับรองข้าวชิ้นนี้ เพราะว่าเกลือเยอะขนาดนี้นะ ยุงก็อาจจะเยอะหน่อยๆนะคะ เพราะว่า มันกัด เห็นยัง อันนี้ไข่ไก่เริ่มลอยแล้วเห็นปะ แปลว่าน้ำเริ่มเค็มแล้ว ใช่ปะ แต่เกลือยังละลายไม่หมด แปลว่าความเค็มใช้ได้แล้วเพราะไข่ไก่ลอยแล้ว เนี่ยเรียกว่า พอดีแล้วสำหรับความเค็มที่เราต้องการ เห็นเมื่อกี้ได้ดูไหมว่าใส่ไข่โดยที่ยังไม่ได้ใส่เกลือ ใส่ให้ดูแล้วนะ เอาข้าวมา เสร็จแล้วเราได้ความเค็มพอดีแล้ว เราก็เอาข้าวที่เรา จะเอามาทำพันธุ์ เราผ้านี้รองเพื่อ ให้เรายกข้าวขึ้นง่ายๆเนาะ แล้วเราก็เอาข้าวทิ้งไปเลย ครับผม น้องเอามากระบะเขียวนี่นะมาใส่ข้าวรีบ แล้วเราก็จะหาตะกร้าขนมจีนมาซ้อน เนี่ยเราก็เอาข้าวให้มันเปียกน้ำอ่ะ แล้วใส่ข้าวให้มันแค่พอดีกระมังเรานะ
กระมังนี่ก็ประมาณถังครึ่ง อันนี้เขาเรียกวิถีชาวบ้านเนาะ
ใช่เราไม่มีเครื่องคัดเมล็ดเหมือน
วิธีการคัดเมล็ดข้าวนะคะ นี่ค่ะ แช่ข้าวแล้วนะคะ ใครสนใจก็เอาไปลองทำดูได้นะคะ
มีตะกร้าขนมจีนแถวนี้ไหมอ่ะ ในครัวมีอยู่ น้องเอาไปตะกร้าขนมจีนตะกร้าเปล่าในครัวมา
นี่ค่ะ
มาเถอะนะมาช่วยกัน
แช่นานไหมคะ
ไม่เราก็แค่เอา จุ่มให้เปียกแล้วเอาที่ลอยออกเลย ที่ลอยนี่จะมีทั้งข้าวลีบทั้งข้าวครึ่งเม็ดที่มันสามารถงอกได้แต่ว่ามันเป็นข้าวที่ไม่สมบูรณ์ใช่
ข้าวไม่สมบูรณ์ อ๋อ
ข้าวที่สมบูรณ์จะอยู่ด้านล่าง เหมือนไข่เมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้ไข่ไก่
อันนี้คือวิธี ค่ะ
เรายังลอยเลยเพราะฉะนั้นข้าวที่ลอยนี่คือข้าวไม่สมบูรณ์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แต่ว่ามันสามารถที่จะงอกนะข้าวพวกนี้งอกหมดเลยถ้าเกิดเราไปหว่านอะ
แต่มันอาจจะ
แต่เป็นข้าวที่ไม่ได้คุณภาพ
ออกแบบไม่มีคุณภาพ
ใช่
เป็นวิถีชาวบ้าน อันนี้เป็น
โอ้ยคุณพระ เอ๊ะเมื่อกี้ใส่ข้าวมาข้าวเหลือหน่อยเดียว ดูข้าวเยอะเลยเนาะ อ๋อน่าจะหาตะกร้าขนมจีนไม่เจอ ตอนนี้แสบมากเลยเนี่ย เกลือมเค็ม แสบแขนหมดละ
อ๋อ อันนี้คือข้าวคัด 100% ใช่ไหมคะแบบเนี้ย
ใช่ ข้าวที่เหลือในข้าวคุณภาพดูดิ ข้าวจะโคตรแก่งเม็ดโคตรใสเลย
ข้าวนี่คือเม็ดเต็ม
ใช่เป็นข้าวที่เต็มและข้าวที่สมบูรณ์อ่ะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์เต็มเต็มฝักว่างั้นเถอะ
ข้าวที่มีคุณภาพอ่ะใช่ เมื่อกี้ใส่ไปตั้งเยอะข้าวเหลือหน่อยเดียวเป็นไรปะ ฮะข้าวจะเบาหวานไหมอ่ะ
โอ้โห
น้องอ้ำเจอไหมอะครับ
ไม่น่าเชื่อ
น้องอ้ำเจอเปล่า
ข้าวหนึ่งถังนะ จะเหลือประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
น้องอ้ำเจอตะกร้าไหมอ่ะไปหาเองดีกว่า
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ วิธีคัดข้าวนะคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ นี่ค่ะ ใช้เกลือในการคัดนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าคัด 100% เลยนะคะ นี่ค่ะ
เอาช่วยกันซ้อนเถอะ
สนใจชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอาช่วยกันซ้อน มันไม่ได้แล้วพอแล้ว
วิธีคัดข้าวภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
ไม่ปล่อยได้ไงอะข้าวมันก็เค็มหมดเลยที่ไม่เอาเราแค่แป๊บเดียว นี่มันน้ำเกลือนะ
นี่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก
นี่ก็ทำให้ข้าวที่ไม่เปียกให้มันเปียกก่อนเราจะได้รู้ว่าข้าวที่มันลอยเนี่ยมันเป็นข้าวลีบแต่ถ้าเกิดข้าวไม่เปียกมันก็ข้าวเม็ดดีๆมันก็จะถ้ามันไม่เปียกมันก็ลอยเหมือนกัน
ถึงว่าเวลาเขาขายพันธุ์ข้าวถึงแพงเนาะ
ใช่แต่ว่าของเขาคัดเขาก็ไม่ได้ 100% แบบนี้นะวิธีคัดของเขาอะเขาคัดโดยการฝัดโดยการใช้
อ๋อ คืออันนี้มันปลูกได้เลย เพราะมันโดนน้ำ
อันนี้นี่ที่มันมีข้าวอยู่นะเนี่ยข้าวที่มันเพาะขึ้นอะ
อืม
แต่มันเป็นข้าวที่ไม่สมบูรณ์อยู่นี้
อ๋อ อืมอืมอืม
เอาช่วยดิช่วยซ้อนเถอะนะขอร้อง
นี่ค่ะ นี่ ทำได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพรมากเลยนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะวิธีคัดข้าวแบบ
เดี๋ยวนะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
ตอนที่คนอะ ข้าวข้างล่างมันปลิวขึ้น